ดีทุกคนนะคะ แล้วก็แม่ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรอกแต่ว่า ไปดูคอมเมนต์ อ่า ไปดูคอมเมนต์คอมเมนต์ที่ เอ่อเกี่ยว โอ้ยมันเนี่ยมันมีคนบอกว่าเสียงเบาแม่เสียงเบาแม่จะแหกปากพูดยังไงแล้วเนี่ย ขออภัยค่ะ อืม ไปดูคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นไปต่อไม่ไปต่อ ก็มีเสียงคอมเมนต์ก็มีการเสียงแตกแล้วแม่ว่า FC เสียงแตก FC เสียงแตก อ่า อีกกลุ่มมันจะแตกเป็นสองกลุ่มในการคอมเมนต์ที่แม่ไปดูเนาะ อ่า มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า อ่า เอาศิลปินออกไป FC ของศิลปินก็ช่วยกันซื้อบัตรกลุ่มปิดกลุ่มเปิดอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดแบบว่าเอาศิลปินคนนี้ออก FC เขาก็ไม่ไปช่วยซื้อบัตรนะ อ่า โดยเฉพาะดิฉันเองก็ไม่อยู่เดนจะตาม FC เอ่อตามศิลปินไป อ่า มันเหมือนเกี่ยวกับลูกอ่าไดมอนด์อย่างเนี้ย ว่าคล้ายๆว่าจะเอาลูกไดเอ่ออะไรวะ เอ่อทำไมต้องทำร้ายเขาว่า <laughs> ทำไมต้องทำร้ายทำไมต้องเอาลูกไดมอนด์ออก อันนี้แม่มองว่ามันไม่ใช่เอาออกหรอก คือลูกไดมอนด์เนี่ยเขาเคยขอออกไปทีแล้ว ถ้าดูข่าวมาที่ผ่านมา เออ แล้วก็หลายๆคนที่เอ่อไม่ได้ไปโตเท่าที่แม่ไปดู อันนี้แม่พูดวิเคราะห์จากการคอมเมนต์ของ FC คือคอมเมนต์เสียงแตกล่ะ อืม ก็บางคนก็บอกว่า อืม ต่อไปนี้มันกระแสจะลดลง เออ จะลดลงยังไง เดี๋ยวเราก็มาดูกันล่ะ มันจะลดยังไงไปยังไง คือบางทีบางเรื่องอ่ะ แม่ก็เชื่อว่า คือผู้บริหารเขาก็คงรู้ปัญหามาตลอด เขาก็มาแก้ปัญหาของเขา การแก้ปัญหาขององค์กรเนี่ย ถ้าถ้าจะไปคอมเมนต์ว่า เออทำแบบนี้ไม่ถูกใจเราไม่ถูกใจ FC ก็เหมือน จริงๆเราไม่ได้ไปร่วมลงทุนกับเขานะแม่ว่า เนาะเราไม่ได้ร่วมลงทุนกับเขา <laughs> และเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาทำกันยังไง เขาโดนอะไรมาบ้าง ผู้บริหารเขาเห็นอะไรจากพฤติกรรมของใครยังไงยังไง เราในฐานะ FC เราไม่มีทางรู้หรอกเออข้างในน่ะ เราไม่มีทางรู้ เพราะว่าเขาก็ไม่เราเห็นอยู่แล้ว แต่คนที่เห็นที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะก็จะเป็นครูเนาะเออมีครูเอครูเอ่อครูปอเออหลายๆครูที่เอ่อ ดูแลอยู่ตรงนั้น ทีนี้มันก็ เขาเรียกว่าเป็น เป็นภาพ อ่าเป็นภาพและเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ทีนี้ โดยเฉพาะครูเอกับครูปอเนี่ย คือเขาคลุกคลีอยู่ตรงนั้นไง อ่า ใครจะเมา <laughs> ใครจะไม่เมา คือครูสองครูนี่เห็นแน่นอน เพราะเขาเป็นคนจัดคิว อ่าเป็นคนจัดคิว เป็นคน คิวนี้คนนั้นคนคนนี้โน่นคนนั่น คือเขาจะรู้ไง ไม่ใช่ว่าข้อมูลทั้งหมดก็มาจากครูสองคนนี้ด้วย อืมแล้วก็มีผู้บริหาร เอ่อเขาเรียกว่า ผู้ดูแลผู้เอ่อประเมินทีมงานเนาะทีมงานเขาก็มีทีมงานหลาย ๆ คนล่ะแม่ว่า อืม ถ้าเราจะมากังวลว่า เอาคนนี้ออกคนนั้นออก เอฟ ซี ก็จะหายไป เขาก็ไม่มาช่วย สะเทือนเรื่องหนังหนึ่งไปกันใหญ่แล้วคือ แม่ เนี่ยยามศึก เราก็ร่วมกันรบยามสงบก็รบกันเอง ไปไปมามาก็ต้องมาช่วยเอ่อ ช่วยคือเก่าละแต่จะมากจะน้อยก็ว่ากันไป แต่แม่ก็อยากอยากจะพูดในมุมของแม่หญิงว่า คำว่า เอฟ ซี จะตามเขาเนี่ยแม่ว่ามันมีมีตามนั่นแหละ แต่จะเป็นส่วนน้อยเออ มันมันมีเป็นเรื่องปกติ ถูกไหม แต่ว่า ต้องอย่าลืมว่าพื้นฐาน เอฟ ซี จริงๆอ่ะมันอยู่ที่วง เออยังไงเขาก็ไม่ไปหรอกส่วนมาก อาจจะมีไปบ้าง ถ้าไม่ไปเลยก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันมีอยู่แล้วล่ะ ที่จะตามศิลปินไป แต่ถ้าเราใจกว้าง เราใจกว้างเราเอ่อเข้าใจ ถ้าเรามองอย่างเข้าใจเราก็จะเห็นเห็นปัญหานะแม่ว่านะเออเห็นปัญหา ที่ที่ที่มัน plan ออกมา คือเขาก็เอ่อโพสต์บอกเราอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยแม่เข้าใจเลยทำไมเขาจึงโพสต์บอกเราเป็นระยะระยะว่า เออทำไมไม่เข้าสวดมนต์อ่า ไม่รับผิดชอบลางานก็บ่อย นี่แหละคือคำตอบเขา เขาบอกมาตลอดอยู่แล้ว แต่บางทีพอถึงเวลา ถึงเวลาต้องมีการเปลี่ยนแปลง พวกเราหรือ เอฟ ซี บางกลุ่ม ก็เกิดความไม่เข้าใจขึ้นมา อ่าถามว่า เอาเขาออกทำไม แต่เขาก็โพสต์เป็นในๆมาแล้วนะ <laughs> อืม คือคือน่าจะได้คำตอบกันหมดนะแต่แต่แต่กลับว่าต้องไปถาม อืม ไปถามว่าทำไมทำไมจึงเอาออกทำไมจึง เอ่อ อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นคือมัน มันน่าจะเข้าใจนะแม่ว่านะน่าจะเข้าใจตั้งแต่ผู้บริหารเขาโพสต์เป็นในๆมาแล้ว และหรือและหรือ <laughs> บางทีแม่ก็อยากจะแอบคิดว่า เอ๊ะ ออกจากวงใหญ่แล้วจะไปวงสอง แต่ถ้าไปวงสองและแกมาทำคอนเทนต์แบบนี้ มันก็แรงอยู่นะ <laughs> เออว่าไล่เอ้ยให้ออกจากวงใหญ่ และจะให้ไปอยู่วงสอง แต่ในเมื่อวงสองก็เริ่มซ้อมกันแล้ววันนี้เราก็เห็นชัดเจนว่าวงสองก็เขามีการแจกเสื้อแล้ว ก็เลยเชื่อว่าไม่ใช่คอนเทนต์ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ แล้วก็ คนไปเราก็รักทุกคนนะ เราไม่ได้ซ้ำเติมพวกเขา ก็หวังว่าให้แต่ละคนก็ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ หรืออยากไปอยากจะไป เอ่อตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเหมือนลูกปลายเขาก็ถนัดลิเกแบบนี้นะ ทำคลิปแล้วหาว่าเบื่อเบื่อ อืมเหมือนลูกไปเขาถนัดลิเกเขาอาจจะไปแสดงลิเกก็ได้ อืม แต่แม่มองว่า ถ้าไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ก็เสียงแตก อืม อีกคนก็ตำหนิผู้บริหาร แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปช่วยอธิบาย คือเจ๊แกโชคดีตรงนี้ล่ะ ยังไงก็มีคนรัก <laughs> มีคนแก้ต่าง มีคนช่วยอธิบาย เออ มีคนเข้าใจเขา คือมันไม่ได้เลวร้าย แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็ย่อมมี เออเขาเรียกว่า อืม เหมือนเหมือนเราเราเปลี่ยน เหมือนเราเปลี่ยน เหมือนเราเปลี่ยนถังตักน้ำ เออพอเราเปลี่ยนถัง เราเคยใช้ถังใบนี้ประจำพอเราเปลี่ยนช่วงเวลาเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะน้ำมันก็จะหก <laughs> น้ำมันจะหก นั่นก็หมายความว่า เอ่อ ก็จะอาจจะเสีย เสียน้ำไปบ้างเป็นบางหยดเนาะที่ที่เราจะต้องเอาไปกินที่บ้าน มันอาจจะหล่นหายไปบ้าง มันก็คือ เอฟ ซี อาจจะมีหายไปบ้างเป็นบางส่วน แต่แม่เชื่อว่า เอฟ ซี ที่เยอะที่สุดมันอยู่กับอุ๋งอิงทีเนี้ย ก็เลยมองว่าต่อให้ เอฟ ซี จะตามศิลปินไป วงเขาก็ไม่สะเทือน เพราะว่าตัวหลักหรือคนที่มี เอฟ ซี ติดตามเยอะที่สุดเขายังอยู่ไง ลูกอิงยังอยู่ เหมือนแม่หญิงแม่หญิงก็เชียร์อุ๋งอิง อืม แต่บางทีก็แบบว่า เอ๊ะ ที่ออกกันหลายคนนี้เป็นเพราะว่าเราใช้ยืนหนึ่งน้องเปล่า <laughs> อันนี้คำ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 นะคะ แล้วก็วันนี้แม่ก็อยากจะคุยไปยาวๆอยู่ พอดีแบตมันหมดซะก่อน ก็เลยแบบ โอ้ย ไม่ได้คุยเสียดายนี่เพิ่งชาร์จเสร็จ แต่ว่ามันก็มีอีกเครื่องหนึ่งก็เลยนอนพักไปหน่อยนึง แต่มันก็ไม่ได้หลับหรอก ไปนอนพักนอนฟัง ไปฟังผู้บริหารพูดแกก็แบบว่า ก็เข้าใจเขานะเออเข้าใจ มันต้องเปลี่ยนแปลง สมมติว่าเหมือนเขาพูดน่ะอ่า คนเดิมอยู่ก็พากันดื่มเหล้า อย่างเงี้ย ดื่มเหล้ากันทุกวันอย่างเนี้ย ทีนี้คนใหม่เข้ามา เขาเห็นดื่ม คนเก่าดื่มได้ คนใหม่ก็ต้องดื่มได้ แม่มองว่าแกน่าจะห่วงภาพพจน์ ของคนที่จะเข้ามาใหม่ คือ คนเก่าพาคนใหม่เกเรหรือพาคนใหม่ดื่มเหล้าแบบนี้นะแม่คิดว่านะเออฟังฟังดู เพราะว่าถ้าคนเก่า ไม่อยู่แล้ว มันก็จะไม่มีตัวอย่างที่ที่ไม่ดีเออในการที่มานั่งดื่มนั่งอะไรกันอย่างสิล่ะ คือจริง ๆ มันถามว่ามันดื่มได้ไหม มันดื่มได้แต่ต้องเป็นนอกเวลางาน เออทีนี้แกคงปล่อยมานานแล้วปล่อยว่าเออทำงานก็ดื่มได้เพื่อให้มีความกล้าที่จะขึ้นไปแสดง ดื่มมาดื่มไปมันละติดบัดนี่ อ่าพอติดแล้วควบคุมเจ้าของบ่อยู่ ดื่มเมา แล้วก็นอนไม่ค่อยเต็มที่ บอกง่ายๆว่าบ่ได้พักผ่อนน่ะนะเออแค่ไม่ได้พักผ่อนเราก็จะไม่ค่อย ไหวอยู่แล้ว แล้วเรามาดื่มเหล้าอีก ทีนี้สติสตังมันก็มันก็ ความ ความที่เราแบบ จะยืนได้นะ <laughs> จากที่ว่าเราน่าจะประมาณยืนสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่กลายว่ามันเหลือห้าสิบ ถ้า สติเรามีแค่ห้าสิบเราก็ขึ้นไปร้องเพลงไม่ได้อยู่ดี ก็เป็นยังไงทีนี้ไม่สบายจ้ะ <laughs> นอนยาวเลยก็แล้วกัน เมาน่ะนะ เออ มันละเป็นจังซี่ เหมือนแต่ก่อนที่ปีที่แล้ว มีคนมาเล่าให้แม่ฟังอยู่ว่า เออเนี่ยนะ ข้างในอะเมากัน <laughs> แต่แต่แต่ว่านั่นแหละเขาบอกว่า ถ้าอีกอาจจะมีรายการช็อกอีกต่อไปอยู่ อืม แต่แม่ก็ก็คิดอยู่มันมีอยู่คนหนึ่งถ้าคนนี้แม่ก็ช็อกจริง ๆ นะช็อกสองวินาที เพราะว่าแม่ก็รู้มาคนนี้เขา เขาดื่มเก่งเหมือนกัน เขาดื่มดื่มเก่ง อืม บางทีเสียงเขาก็ควบคุมไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> เป็นเมา อืมก็ก็มีก็รอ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 ดูต่อไป แต่ว่าแม่มาพูดประเด็น เอฟ ซี เสียงแตกที่อ่าอีกคนก็ตำหนิตำหนิผู้บริหารเอออีกคนก็แต่ส่วนมากเขาก็มาให้กำลังใจเจ้นั่นแหละแต่มันมีส่วนหนึ่งที่เคยให้กำลังเจ้แล้วเขาเขาไม่พอใจว่าทำไมศิลปินเหล่านี้พวกเขาผิดอะไรจึงได้เดินจากไปทำไมวงไม่ให้เขาไปต่อ นี่มันก็เป็นคำถามที่เป็นคำถามแบบกำปั้นทุบดินน่ะ คือเขาให้คำตอบมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว คุณก็ยังถามคำเดิมๆอ่ะ คุณคุณทำความเข้าใจกันหน่อยนี่หรือว่ายังไงมันมันเข้าใจยากปะนันติค่ะ อืมเขาก็อธิบายมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว ว่าเออมันมีการดื่มนะ มันมีการเอ่อไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะ เออลางานบ่อยนะ มันก็มีคำตอบอยู่แล้วนะความจริง เออการไม่ได้ไปต่อแต่ละคนน่ะ มันมีคำตอบหมดแล้ว แม่ก็ไม่เข้าใจว่า ต้องมีคำถามอ่ะ ทำไมต้องให้เขาออกโน่นนี่นั่น คุณ เหมือนตำหนิเขาอ่ะ เหมือนตำหนิผู้บริหารอ่ะ อืม ทั้งที่เขาก็พยายามอธิบายมาตลอด แล้วก็ ถ้าให้เขาต้องมานั่งแถลงข่าวว่า ถ้าอธิบายทีนี้พออธิบายแล้วมัน มันจะมีทั้งภาพและเสียงนะ มันจะไปต่อได้ไหมล่ะคนที่ออกไปน่ะ เขาจะอยู่ในสังคมยากนะ เพราะทุกอย่างมันถูกบันทึกด้วยกล้องไง เขาก็เลือกที่จะไม่พูดอะไร เขาก็จบกันด้วยดี ต่างคนคนไปก็อวยพรให้คนอยู่ก็ขอให้โชคดี คนไปก็ขอให้ร่ำรวยคือกัน รวยทั้งสองฝ่ายเป็นมิตรที่ดีต่อกันไม่ต้องมามีปัญหากัน เออ แม่มองว่าศิลปินเขาเข้าใจผู้บริหาร แต่ปัญหาอยู่ที่ FC นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่า FC จริงหรือ FC ปลอมทีนี้ <laughs> เออผู้บริหารกับคนที่เดินจากไป เขาเข้าใจกันอยู่ คนที่ไม่เข้าใจคือ FC แม่งงมาก เราก็ไม่รู้ว่า FC จริงหรือ FC ปลอม เออแต่ถ้าไปย้อนดู แต่ละคนก็ บางคนก็อาจจะเป็น FC จริง แต่เขาคืออย่างว่าแหละ เวลาเขารักเขาก็ไม่เข้าใจ เออเขาจะเข้าใจคนที่เขารัก แต่เขาจะไม่เข้าใจเวลาคนที่เขารักทำผิดพลาด เออเขาเขายอมรับความจริงไม่ได้ คือจัง FC อีมืดมิดเนี่ยเออ แต่มืดมิดนี่ก็คือ เส้นเขาใหญ่มาก เขาก็ไปต่อได้สบายอะ่ะ <laughs> ไม่มีปัญหา เขาไปต่อไปต่อจ้า มืดมิดนะ <laughs> เออ ก็นะ ก็แม่สรุปให้ ตรงนี้ เอ่อ FC เสียงแตก ตำหนิผู้บริหาร แต่ว่าคนที่ออกไปไม่มีปัญหา แต่คนที่มีปัญหาคือ FC ไปตั้งคำถามว่า ทำไมจึงให้เขาออก โอ้ เขาก็มีคำตอบหมดแล้วก็ไปถามหยังกระดักกระโดแม่ละงง มึนนำไหม เออ ว่าวงจะต้องแบบ กระแสตกก็ก็มาดูกันค่ะ เพราะ FC ส่วนใหญ่แม่พูดอยู่เสมอ มันเป็น FC น้องแล้วเป็น FC ของวง เพราะทุกคนน่ะ มามี FC ก็เชื่อว่ามามี FC ก็จากวงสาวน้อยนี่แหละเพราะแต่ก่อนแต่ละคนน่ะเขาไม่ได้มีเป็นยูทูบเบอร์นะเขาเพิ่งมาเป็นตอนอยู่วงสาวน้อย เพราะนั้นการที่ FC จะตามศิลปินแม่ว่าก็ มีแหละแต่น้อยนิด เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะทุกคนสวัสดีค่ะ อืมจักว่าเว้าอีหยัง เนาะอีหลี